สวัสดีครับ วันนี้มีเพลงที่ ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ เป็นเพลงที่ผู้หญิงฟังแล้วก็อาจจะ มีสะเทือนหูถึงสะเทือนใจได้นะครับ ลองไปฟังดูนะครับ เพลงนี้ก็แต่งขึ้นมาเป็น สังคมที่ กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่า หน้าใสใจเสือนะครับ หน้าอย่างเธอ คงรักใคร ไม่เป็นหรอก ท่าทีมันบอกว่าเธอกำลังหลายใจ เจอใครหน้าตาดีๆระริกระรีเข้าใส่ ปันใจ ให้กับชายไม่เคยซ้ำหน้า คนอย่างเธอต้องเรียกว่าเป็น เจ้าแม่มารยา นางโมรา ยังเป็นรอง วันทองก็ยังขอลา ทำมารยา ร้อยเล่มเกวียน แนบเนียนทุกท่าลีลา เป็นนางแพทย์สยา ลีลาออดอ้อนคำหวาน หน้าเธอใส ใจเธอเสือ มองไม่ออกสักนิด ใครจะคิด ว่านางมารจะมาในคราบนางฟ้า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ที่ใครมองว่ามันล้ำค่า ภาพความจริงกระจ่างออกมา เธอเป็นแค่เพียงมายา ผู้หญิงอย่างเธอ คงเป็นเพียง ขยะที่น่าขยง อย่าแสดงแกล้งทำ เล่นบทคนเจ้าน้ำตา บอกไว้เลย คนอย่างฉัน ไม่หลงกลเธอหรอกนะ ไม่ต้องมาเสแสร้ง แกล้งทำเป็นตีหน้าเศร้า ครับเพลงนี้ถ้าผู้หญิงฟังแล้วสะเทือนใจนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นเพลงแต่งตามกระแสนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ